สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยวันนี้นะฮะ เช้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี หกสาม นั่นเองนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูผลเมื่อวานนะครับ เลขที่ออกนะมีลาวเมื่อวานมีลาวด้วยนะฮะ หนึ่งสามห้าเก้าห้านะครับ อันนี้คือผลของฮานอยนะฮะ หนึ่งสามห้าเก้าห้านะครับ อ่า ดูนะเข้าหลุดตรงไหนนะฮะ หกนี่นะครับ อ่าก็จะเข้าที่สูตรเก่านะครับฝั่งขวานะครับ ตรงกลางคือห้าสี่นะ ส่วนสูตรหมายล่างอันนี้ไม่เข้านะครับ วิ่งบนไม่ไม่มานะครับไม่เข้านะครับ แต่ไปเข้าลาวแทนนะ ส่วนอ่าหมายล่างก็ห้าเก้านะครับเก้าห้านะครับ เป็นทางด่วนนะ ส่วนรูปล่างก็เลขเก้านะครับ ฝั่งนี้นะฮะ วันเด่นวิ่งเก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะครับ เก้าห้านะฮะ ส่วนชุด ประหยัดหนึ่งประหยัดสองนะครับ ประหยัดหนึ่งเข้าที่เก้ากับหนึ่งนะฮะ เลขคู่ยังไม่มานะคู่ที่ตรงกันนะฮะ ระยะห่างมากนะครับ ช่วงนี้ก็ติดตามไปเลยนะฮะประหยัดหนึ่งนะฮะ ส่วนประหยัดสองก็หนึ่งกับเก้าเหมือนเดิมนะฮะ วิ่งล่างก็เข้าที่เลขเก้านะครับวิ่งมาล่างก็เจ็ด อ่าเก้ากับสามนะครับ ส่วนพระเอกเก้าหกครับก็เป็นลูกหลานเขานะครับเป็นเก้าห้านั่นเองนะฮะ อ่าโอเคไปดูผลเข้าหลุดนะครับ ว่า เป็นยังไงนะฮะ นะครับผลเข้าหลุดนะครับ หนึ่งสามห้านะครับสามห้าอยู่ตรงไหนนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับห้าสามสามห้านะครับไม่ชน ผู้ใดนะครับส่วนชุดขยันเดี๋ยวไปว่าในช่องชุดขยันนะครับ เก้าห้านะฮะ เก้าห้านะครับ เก้าห้าอยู่ในเอ่ยอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆกันนี่ครับ นี่ฮะเก้าห้านะฮะ นี่ก็ติดเลขเก้าไปนะครับ สามห้าอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนประหยัดหนึ่งสองไม่ไม่เข้าฮานอยนะแต่ไปเข้าที่อื่นแทนนะครับ เข้าที่อื่นแทนนะครับ วิ่งเด่นวิ่งเก้านะครับ อันนี้ไม่เข้านะฮะ อ่า อ่าส่วน วี ไอ พี ครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ เจ็ดสามของเราก็อยู่ในนี้เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนแปดเก้านะครับอยู่นี่ครับ ชุดประหยัดนี่ครับ ชุดประหยัด อ่าส่วนลาวนะครับเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองนะครับ เก้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดสองอยู่ตรงไหนนะครับเจ็ดสองไม่เจอนะครับมีแต่เจ็ดเก้า ชุดเก้าก็ประหยัดสองนะครับ นะครับส่วนชุดที่ชนกันไม่เข้านะเมื่อวานไม่มานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาวันนี้กันนะครับส่วนชุดขยันก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เข้านี่ครับ เก้าห้าเก้าแปดนะครับชุดขยัน วันนี้ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด แปดหนึ่งเป็นแปดนะครับสามสองเป็นหก ห้าแปดสี่ศูนย์ นี่ได้ แปดหกศูนย์ สองตัวสี่หก สี่หกตัวเดียวกันกับเมื่อวานนะครับ วันนี้อาจจะมาแก้มือนะฮะสี่ แปดหกศูนย์นะครับสี่แปดหกศูนย์ สอง สี่หก สองสี่หกนะฮะ อันนี้ก็เป็นหกศูนย์อ่า มาแนวหกนะครับ วานมาแนวสี่นะสี่หกสี่สี่หกแล้วก็ห้าสี่ครับ อ่าวันนี้ลองดูนะฮะสี่หกนะครับตามมาจากเมื่อวานนะครับ นี่ก็ตกสองสี่หกอีกนะครับ อ่าขึ้นลงสี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก หกหกนะครับ สี่ห้า สี่สี่นะครับ สามหก สองหกนะครับ หกหนึ่ง หกสองครับ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกเก้าหกแปดนะครับ ห้าศูนย์แล้วก็ สี่ศูนย์นะครับ ทีนี้ดูตัวชนนะฮะตัวชน แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกสองสองหก ชนนะฮะ หกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหกหกแปดแปดหก ห้าศูนย์สี่ศูนย์ชนตัวเดียวนะฮะ เบิ้ลมีสี่สี่หกหกนะครับ เมื่อวานไม่ยอมมาเบิ้ลนะฮะ วันนี้นะฮะ สี่สี่หกหก นะทีนี้ก็ไปดูหมายล่างนะครับหมายล่างกันนะฮะ นี่ได้แปดนะแปดก็คือหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งสองหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ สองห้าสองเจ็ด สองเก้านะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะฮะ ส่วนทางด่วนนะครับแปดหนึ่ง แปดสองแปดห้า แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับ ช่วงนี้ทางด่วนเข้าติดกันบ่อยเหมือนกันนะฮะ อ่ะดูตัวชนบ้างนะครับตัวชนนะฮะหกหก ห้าหกสี่แปดสี่เจ็ด สี่หกสี่ห้าสี่สี่ไม่มีเลขสี่นะฮะ สามหกวิ อ่ะต่อนะครับ สามหกสองหก แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกสองหกหนึ่ง หกศูนย์หกเก้าไม่มีหกเหมือนกันนะฮะฝั่งนู้น หกแปดห้าศูนย์สี่ศูนย์ไม่ชนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ลองพิจารณาอย่างเข้มข้นนะฮะตัวเลขไม่ชนนะฮะ ต้องเลือกฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้เดินดี ฝั่งนี้ก็เดินดีนะฮะ นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพระเอกตัดก็ได้นะครับ หกแปดอันนี้ก็แปดเก้า หกแปดหกเก้าเอ้ยหกแปดแปดเก้านะครับ มา หก แปดแปดแปด เก้าเก้าเก้า ยังเด่นเก้าอยู่นะครับชนในนะฮะ แปดไปแล้วนะฮะหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่หก เจ็ดตัวนะครับบวกกับสามเป็นสิบพอดีนะฮะเอาต้องเลือกฝั่งแล้วนะครับฝั่งเนี้ย จะอยู่กลุ่มไหนนะครับ กลุ่มนี้มีโอกาสมากกว่านะครับ กลุ่มนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่น้อยนะฮะ เลขคู่ก็จะเป็นหกแปด หกเก้าแล้วก็แปดเก้าชุดนี้เลยนะฮะ หกแปดหกเก้าแปดเก้านะครับเน้นที่เก้านะครับ ถ้าเก้านะฮะอ่าทีนี้ดูตัวชนนะครับ เราจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวนำมันนี้ตัวชนนี่นะหกแปด หกแปดนะครับอ๋อมีนะฮะ หกเก้า และก็แปดเก้านะครับ อืม ลักษณะ สวยๆนะครับวันนี้เลขเก้านะครับ เก้ามาสองวันแล้วจะเก้าต่อไหมนะครับ ถ้าวันนี้เข้า เก้าอีกก็จะเป็นเก้าที่สามนะครับ ก็จะเป็นเก้าที่สามนะครับของของรอบรอบนี้นะ มีนะครับ เก้าหกเก้าห้านะครับ นี่ก็สองสามก็หนึ่งสองสองสี่สองสามหนึ่งสองนะครับ อะไรนะสองหนึ่ง สองหนึ่งสองสี่สองสามหนึ่งสองนะครับ เก้าหกสองครั้งแล้วนะฮะ เก้าหกเก้าห้านะครับ เก้าหกเก้าห้าจะมาเก้าไหนอีกนะครับวันนี้ อย่างตัวนี้เจ็ดนะครับ หกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ มาเจ็ดสี่เจ็ดสองนะครับ เจ็ดเนี่ยครับ ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่วันอย่างหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เห็นไหมครับ ห้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่วันนะครับ อันนี้ก็เก้าหนึ่ง เก้า อันนี้มีสามด้วยอ่ะสามสี่สามสามห้า มีสามกับเก้าเนี่ยนะครับลองดูว่าจะเข้าต่อไหมอีกสักสองวันนะฮะ เลขเก้านะครับ ศูนย์มาเก้านะอันนี้ให้ชมนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะฮะ อันไหนที่ไม่ชอบก็ ถามไม่ได้เลยนะฮะ ดูเลขวิ่งบ้างนะครับ ประหยัดหนึ่งสองเราก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าแปดห้าสองแปดสองนะครับ ถ้ามีติดเลขเก้านะ ดู เลขวิ่งกันบ้างครับวิ่งและวินนะฮะ ห้าห้า ห้าห้า ห้าห้าห้า ห้าสี่ตัวแล้วนะ หกหก หก ศูนย์ศูนย์ เก้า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  ห้ากับเก้านะครับ เจ็ดล่ะเจ็ดเจ็ดมีสองตัว แปด แปดแปดเออ นี่ครับ ก็จะเป็นชุดวินของเขานะฮะห้าเก้าหกแปดนะครับ อ่า ไม่แตกให้นะครับแตกเองนะฮะห้าเก้าหกแปดนะครับสี่ตัวนะครับ ห้าเก้าหกแปดดึงห้ามาใส่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะ ห้าเก้าหกแปดนะครับ อ่าส่วน ตัวนี้เขียนไว้ตรงนี้นะเป็นตัวชนตัวเด่นนะครับ ที่ชนกัน สามสำนักนะสองสูตรนะครับชนได้แค่สองเองนะฮะ ก็มีหกแปด หกเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้านะครับถ้าเน้นที่เลขเก้านะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับ เก้านะฮะ มีห้าเก้าด้วยนะฮะเนี่ย ห้าเก้านะครับ สองเก้าหนึ่งเก้า เก้าศูนย์เจ็ดเก้า ประหยัดหนึ่งน่าสนใจนะครับรอบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้การวิเคราะห์ก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ช่วงนี้เบาๆไปนิดนึงนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับทุกสิ่งอย่างคือแนวทางนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการรับข้อมูลนะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โรคระบาดค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ